สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบติดตามซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมีซีรีส์จีนโบราณนะคะดีๆที่น่าสนใจเรื่องไหนกำลังจะออนกันบ้างนะคะในช่วงเวลาอันใกล้นี้ค่ะก็คือปลายติ่งๆของธันวาคมแล้วก็เดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะก็มีเรื่องราวของละครสามเรื่องซึ่งก็มีข่าวว่าได้รับการพิจารณานะคะได้รับลายเส้นในการออนแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ละเรื่องก็มีแหมคู่หูนะคะพระเอกนางเอกที่ดูแล้วมีเคมีที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะแล้วก็ละครอิงประวัติศาสตร์ก็มักจะเป็น ทีมที่ได้รับความยอดนิยมอยู่เสมอนั่นเองค่ะสำหรับปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวที่ใกล้จะมาออนแอร์นั่นก็คือ Shadow Love ค่ะเพื่อนๆ Shadow Love นะคะก็สำหรับเรื่องนี้ปีศาจลาตีนะคะชื่อไทยก็จะเป็นคุณซ่งอี้แล้วก็คุณเฉิงเลยนะคะนวนิยายก็มีความโรแมนติกมากๆเลยนะคะแอดหวานเล่าไว้จนจบแล้วด้วยล่ะในช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะเพื่อนๆเข้าไปฟังกันได้เลยค่ะส่วนในบทละครนั้นหวานว่าก็ต้องมีการดัดแปลงนะคะให้มากขึ้นเพราะว่าบทบาทของพระเอกในตอนที่หล่อๆเป็นรัชทายาทก็คงจะต้องมีมาแน่นๆกว่าในนวนิยายนะคะเพราะในนิยายจะเป็นอะไรที่ส่วนใหญ่จะใส่หน้ากากซะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการดัดแปลงแน่นอนค่ะคุณผู้แต่งนะคะก็คือผู้ใช้นามปากกาว่าจิวลู่เฟยเซียงนั่นเองบอกเลยว่าโรแมนติกมากนะคะจบดี happy เวอร์เวอร์อีกต่างหากค่ะกำกับโดยนะคะคุณเติงเคอร์ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังร่วมทีมมากับคุณเกาจงข่ายค่ะแล้วก็นำแสดงโดยคุณซ่งอี้แล้วก็คุณเฉิงเหลยนะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะพระรองแล้วก็นางรองก็สวยหล่อทั้งนั้นค่ะปีเหวินจินนะคะกวนหงนะคะจี้เซียวปิงรวมทั้งหนีต้าหงนะคะเย่หยางแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะคะแหมบอกชื่อไปทั้งเรื่องก็เก่งว่าเวลาจะไม่พอค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของนางเอกหลี่ซวงของพวกเราค่ะเป็นนายพลหญิงที่ยิ่งใหญ่มากๆของราชวงศ์ไทจิ้นเลยนะคะนางนั้นก็มักจะไปอยู่ที่บริเวณชายแดนค่ะไม่ยอมกลับเข้าเมืองหลวงเพราะว่าหนีการแต่งงานด้วยไกลๆนะคะถ้าเข้าไปก็ต้องแต่งงานกับรัชทายาทแน่ๆค่ะพอนางเอกของเราไม่เข้าไปนานๆเนี่ยรัชทายาทก็ออกมาตามเองเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่านะคะรัชทายาทนั้นมาช้าค่ะเพราะว่า คือนางเอกของเราได้มีโอกาสพบพระเอกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะนางเอกเป็นผู้ที่กล้าหาญมากเก่งในการต่อสู้ค่ะซึ่งก็พวกเราก็รอดูเนาะคุณซ่งอี้ลักษณะเหมือนคุณอุคุณหนู ตัวเล็กๆนะคะ ดูแล้วจะแบบอ่อนๆนิ่มๆ แต่ว่าในเรื่องนี้มาเล่นเป็นแม่ทัพหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าจะเธอนั้นจะรับบทบาทนี้ได้สมจริงสมจังหรือเปล่านะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็พอพระเอกของพวกเราปรากฏตัวก็ทุกคนก็รู้สึกระแวงระแวงมากๆเลยว่าเอ๊ะเป็นสายลับหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็พระเอกของพวกเรามีความแฟนตาซีด้วยค่ะ คือกลางวันนั้นร่างกายจะเป็นเด็กนะคะ ตัวเล็กกระจึ๋ง ส่วนตอนกลางคืนจะเป็นชายโตเต็มวัยนะคะ แล้วก็ชอบไปนอนกอดนางเอก ชอบไปแบบเออตอนตอนกลางคืนนะนะเพื่อนๆ แล้วก็ชอบไปแบบนอนใกล้ๆนางเอก คำว่าใกล้ๆก็คือสมมตินางเอกนอนบนเตียง พระเอกก็จะนอนบนหลังคากระโจมกองทัพอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ช่วยชีวิตนางเอกไว้หลายหนเลยนะคะ ต่างคนก็มีฉากที่ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสกันสลับกันไปมานั่นเองค่ะ ส่วนพระเอกของพวกเรานั้นอยู่ในสภาวะของการสูญเสียความทรงจำนะคะ แดจาวูอยู่ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเขาก็จำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งสองฝ่ายนั้นนะคะ พระเอกกับนางเอกเหมือนว่าจะเป็นศัตรูกันคนละฝ่าย แต่ว่าพระเอกของพวกเรานะคะ ไม่ได้เลือกบ้านเมืองเพื่อนๆ เลือกนางเอกของพวกเราค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ เรื่องนี้จบดีแฮปปี้มากๆเลยค่ะพระเอกกับนางเอกนะคะ ต่อสู้เคียงข้างกัน แล้วก็ฝ่าฟันความยากลำบากไปด้วยกันนะคะอ่ะเน้นอีกทีหนึ่ง เรื่องนี้จบดีแฮปปี้มากๆเลยนะคะ หล่อมากค่ะสำหรับพระเอกแล้วก็สวยน่ารักสำหรับนางเอกนะคะสำหรับเรื่องที่สองนะคะ เรื่องนี้ก็น่าดูค่ะ Serendipity นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าจริงๆแปลตามตัวมันคือความบังเอิญใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วมันมีชื่อนิยายจีนนะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยมันคือลูกเขยที่แสนดีที่สุดค่ะเรื่องนี้นะคะอืมส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็จะงงๆนิดหนึ่งนะคะ Serendipity อ่ะว่าไปตามนั้นค่ะ ก็นำแสดงโดยคุณหวังจือฉีแล้วก็น้องลู่อี้เซียวนั่นเองนะคะ รอผลงานของลู่อี้เซียวมานานเช่นกัน แล้วก็จะได้ดูในเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับค่ะ ก็บอกแล้ว The Novel Son-in-Law นะคะ ก็ลูกเขยที่ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ ก็ผู้เขียนนะคะก็คือเอ่อคุณ Sunset Rose นั่นเองนะคะ แล้วก็กำกับเรื่องนี้โดยคุณเฉินเจียหลินค่ะ นำแสดงโดยคุณหวังจือฉี คุณลู่อี้เสี่ยวนะคะ แล้วก็มีคุณหวังหงอี้อยู่ด้วย มีคุณเฮอซิล มีคุณคงเฉื่อเอ๋อนะคะ สวยมากเลยคนนี้ แล้วก็มีหยางซือเจ๋อมาด้วย เหลียวเจียหุย แล้วก็ใต้เจียวเฉียน มาหลายคนเลย เหอหงซานก็มานะคะ คุณหน้าคุณตาพวกเรามากมายอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ อ้างอิงตามนวนิยายต้นฉบับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครเจี้ยนหมิงซูค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลเจี้ยนในเจียงหนิงนะคะ ซึ่งต่อมานั้นก็แบบโอ้โหครอบครัวเรียกได้ว่า อยู่ๆก็หายเรียบไปนะคะภายในคืนเดียวคือโดนฆาตกรรมไปหมดเลยแล้วก็เจี้ยนหมิงซูเองก็ตกหน้าผาค่ะโดยไม่ได้แบบคือคือถ้าไม่ตกหน้าผาก็ตายต่อหน้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอตกลงไปแล้วก็สูญเสียความทรงจำนะคะอยู่ในอาการแดจาวูค่ะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากลู่ซางนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นคนรักของนางนั่นเองแต่ว่าลู่ซางนั้นโกหกค่ะว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกันนะคะจากนั้นก็เดินทางเข้าไปในเมืองหลวงด้วยกันค่ะระหว่างนั้นนะคะตัวของนางเอกของเราก็สงสัยว่าเอ๊ะตัวเองคือด้วยความอาการแดจาวูบางทีก็รู้สึกว่าอืมฉันเป็นใครกันแน่ฉันเป็นใครกันแน่ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าฉันเป็นใครค่ะนางเอกก็เลยเริ่มสืบสวนประสบการณ์สอบสวนชีวิตของตัวเองว่านึกพยายามนึกแล้วก็พยายามหาข้อมูลจากลู่ซางอะไรบ้างก็ว่าไปนะคะว่าตัวเองนั้นเป็นใครกันแน่จนกระทั่งนะคะเปิดเผยคือจำได้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วที่แบบที่มันสะเทือนใจก็คือเดี๋ยวนางก็จะรู้ด้วยว่าทำไมครอบครัวของนางถึงโดนฆาตกรรมแบบล้างตายเรียบภายในแบบแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะเป็นคดีที่น่าเศร้าใจมากๆเลยค่ะซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็มีคือถ้าถ้าฝ่ายศัตรูรู้ว่ายังรอดก็คือต้องตายนั่นเองค่ะแต่ว่าพระเอกของพวกเราก็คอยปกป้องนางเอกอย่างเงียบๆมาโดยตลอดเลยนะคะทั้งคู่ก็ต้องเผชิญอันตรายมากมายค่ะก็ต่อสู้ฝ่าลมฝ่าฝนไปด้วยกันในที่สุดพวกเขานะคะก็สามารถจะยืนยันความรู้สึกที่มีต่อกันได้ค่ะพระเอกก็บอกความจริงว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่พี่น้องกันฉันนี่แหละเป็นคนรักก็แบบเรารักกันนะคะก็ใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะในนวนิยายต้นฉบับเป็นทีมแบบว่าอบอุ่นนะเป็นเรื่องราวของเอ่อพระเอกนางเอกที่รักกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเพื่อนๆแต่ด้วยความปลอดภัยของนางเอกเพราะฉะนั้นแล้วจะจะต้องแบบไม่บอกว่านางเอกนั้นเป็นคนรักของเขาก็เลยเหมือนกับว่านางเอกเป็นน้องสาวของเขาอะไรประมาณนี้นะคะจะได้ดูแลกันได้ง่ายไปไหนมาไหนก็จะได้แบบอยู่ห้องเดียวกันได้ง่ายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ไม่มีลูกเขยว่าที่ลูกเขยคนไหนที่ดีกว่าลูกเขยคนนี้แล้วนะคะขนาดครอบครัวว่าที่เมียแบบโดนฆ่าล้างโคตรไปเรียบร้อยแล้วตัวเองก็ยังอยู่เคียงข้างนะคะกับผู้ที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวก็คือนางเอกนะคะเจี้ยนหมิงซูของพวกเรานั่นเองค่ะเรื่องนี้อบอุ่นแล้วก็มีเรื่องราวของปมเรื่องหนึบๆนะคะว่าใครว่า last boss แล้วก็มาจัดการกับครอบครัวตระกูลเจี้ยนทำไมนะคะนี่ก็เป็นแก่นสารของเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะมาที่เรื่องที่สามเรื่องนี้ก็อยากดูมากนวนิยายต้นฉบับสนุกมากอ่านไปสะใจแล้วก็หัวเราะเอิกเอิกไปนะคะบอกเลยนางเอกกับพระเอกของพวกเรานะคะหลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานางเอกฟื้นคืนชีพนี้ไม่เคยแพ้ใครเพื่อนๆค่ะมีแต่เรื่องราวแน่นๆแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะเรื่องนี้ต้องรอดู inner นะคะของนักแสดงนั่นก็คือคุณจางวันวีแล้วก็คุณจิงเถียนนั่นเองค่ะพระเอกนางเอกต้องมีความเชิดๆหน่อยนะเชิดๆประมาณว่ามั่นใจนะ สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เอ่ออ้างอิงตามนิยายไปก่อน ไม่รู้ว่าในบทละครเขาจะเปลี่ยนพวกเราพาไปโลกไหนกันนะคะอาจจะแค่เอ่อคุ้งน้ำหรือว่าออกท้องทะเลหรือว่าไปมหาสมุทรอะไรก็ว่าไป แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เอาตามนิยายไปก่อนนิยายสนุกแล้วก็มันมากค่ะ เจียงซื่อนะคะก็เป็นลูกสาวเนาะเป็นคนที่สี่ของของตระกูลเจียงหรือว่าคฤหาสน์จวนนะคะตรงผิงโปนั่นเองค่ะ ก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ แบบเมื่อชาติที่แล้วโคตรเลย แต่งงานผิดเพื่อนๆแต่งงานผิดชีวิตเปลี่ยนทำให้แบบต้องตายเดี้ยงไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ในในชาติใหม่พอลืมตาขึ้นมาอู้แต่แล้วมันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่แบบจะต้องแต่งงานนี่กว่าเอาเลย จัดการเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีไม่ว่าจะจะใช้วิธีไหนจะโหดร้ายจะอะไรยังไงนางเอกเราใช้หมด แล้วก็จะต้องแบบปกป้องนะคะ ชีวิตของคนที่รักนาง แล้วก็เป็นคนที่แบบหวังดีกับนางเมื่อชาติที่แล้ว ซึ่งนางอ่ะมองข้ามไปเพื่อนๆ ด้วยความที่ชาติที่แล้วนางก็เป็นคุณหนูที่อยู่ในห้องหอสบายๆ ไม่ได้มองโลกอะไรกว้างขวางนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองเห็นความรักของบุคคลอย่างเช่นพี่ชายที่ไม่ค่อยเอาถ่านของนางก็รักนางมาก แล้วก็ท่านพ่อที่ไม่เหมือนจะแบบไม่ค่อยดูแลนางแต่จริงๆแล้วพ่อเป็นห่วงนางมากๆเลยนะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเราได้รู้หลังจากที่ที่แบบมันสายเกินไปนั่นเองพอได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนางเอกของพวกเราเออลักษณะของงูแผ่แม่เบี้ยเลยค่ะ คือดูแลทุกคนนะคะ แม้กระทั่งสาวใช้ที่ที่แบบอยู่คู่กันมาอะไรแบบนี้นางเอกของพวกเราดูแลทุกทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพระเอกของพวกเราเคยเจอกันเมื่อชาติที่แล้วด้วย แล้วก็พระเอกนั้นแบบโอ้โหมาอยู่นะคะ หาบ้านอยู่ใกล้ๆนางเอกคือทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องนางเอกนั่นแหละ แต่นางเอกนะช่วงแรกโคตรจะแบบอุ้ยรังเกียจพระเอกเลยนะคะ ไม่ชอบเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อชาติที่แล้วก็ทำอะไรไว้กับนางเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าพระเอกนั้นจะจะแบบว่าเออแก้ไขสิ่งที่มันเคยเข้าใจผิด แล้วก็แสดงให้นางเอกนั้นได้รู้ถึงความจริงใจของเขาได้อย่างไรนะคะ คู่นี้นะคะจบด้วยการเป็นขึ้นเป็นฮองเฮาแล้วก็ขึ้นเป็นจักรพรรดิกันเลยค่ะจักรพรรดิแล้วก็จักรพรรดินีนะคะโอ้ยแต่ละในนิยายจบดี happy มากแล้วก็เรื่องนี้บอกเลยแบบโอ้โหนางเอกโคตรฉลาดหลักแหลมแล้วก็ทุกวิธีอะนางเอกใช้หมดนะคะจะดีจะโหดจะร้ายจะแบบอะไรก็ตามเพราะว่านางรู้ชัดเจนว่าคนไหนเป็นศัตรูนะ <laughs> แหมมันต้องมีแนวนี้ออกมาใช่ไหมคะคือถ้าเราไม่รู้อะเราแก้แค้นไม่ถูกแต่พอเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวไหนมันเป็นศัตรูเรานะคะแหมพอมีโอกาสกลับมานี่จัดการจัดให้อย่างหนำๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้นะคะได้ลายเส้นใบอนุญาตการ on air หมดแล้วนะคะพวกเราก็รอได้เลยว่าเอาล่ะจะเคาะลงมาให้พวกเราได้ดูกันเมื่อไหร่แต่เขาบอกว่าเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะพวกเราก็รอกันไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆอยากดูเรื่องไหนมากที่สุดนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดหวานด้วยนะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ